สวัสดีครับกระผมอดิสรเพียงเกตวันนี้วันที่สามมกราคม2,563จากการให้สัมภาษณ์ของท่านดรทักษินชินวัตรก็ดีท่านอดีตนายกยิ่งรักชินวัตรก็ดีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ดีในการรับฟังความคิดเห็น ของบุคคลที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยออกมาให้ความคิดเห็นวิธีการแก้ไขปัญหาโควิด -19 และวิธีการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของชาติบ้านเมืองผมว่าถ้ามองด้วยความเป็นธรรมเปิดใจกว้างนะครับไม่ผูกขาดความคิดว่ารัฐบาลชุดนี้ถูกต้องอย่างเดียวเป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่งที่มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ ต้องรับฟังครับการปิดร้านค้าในละลอกสองซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่กระทบต่อเศรษฐกิจของชาติบ้านเมืองเป็นอย่างยิ่งร้านขายอาหารร้านเล็กๆน้อยๆที่พอจะลืมตาอ้าปากได้พอโควิด1 9ระบาดในละลอกใหม่ทำให้มีการตื่นผวาจะล้มละลายจะปิดกิจการจะผูกคอตายกันลักษณะอย่างนั้น การเปิดโอกาสป้องกันไม่ใช่ควบคุมทําควบคู่กันไปจะทําให้เศรษฐกิจของเมืองไทยไปรอดนี่คือความคิดเห็นของท่านนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านแต่ก็ยังมีสุนัขรับใช้ครับหรือหมารับใช้ทางฝ่ายผด็จก,การทําตัวเป็นผู้แทนราษฎรสะดวยสิครับไม่ว่าผู้หญิงเมื่อวานผมจัดการไปแล้ววันนี้ผมอ่านข้อความ ที่โอหังย่โสไม่รู้ที่ต่ําที่สูงไม่รู้ว่าตัวเองคืออะไรทั้งๆท,ที่ตัวเองเนี่ยเคยเคยมีคดีความมีคําพิพากษาอะไรมากมายพลตระเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวกกกาลังยื่นต่อสารรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยความเป็นสมาชิกภาพของสอสคอนนั้นผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อครับเสียเวลารายการคุยกับอดีศรเพราะสอสอท่านนี้ ทำให้สภาผู้แทนราษฎรต่ำสุดมาไม่เหมาะสมที่จะดำรงตนเป็นผู้แทนราษฎรจึงขอฝากพี่น้องชาวหลัก4ี่ครับได้พิจารณาบทบาทผู้แทนราษฎรของท่านมาวิพากษ์วิจารณ์จนเกินเลยนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรและท่านยิ่งรักชินวัตรถูกรัฐประหารถูกทหารรัฐประหารครับทักษิณชินวัตรถูกยึดทรัพย์ไป6 5 0 0 0ล้าน ท่านยิ่งรักชินวัตรศาลยังไม่พากษายังไม่พิพากษาก็ยึดทรัพย์ยิ่งรักไปถึง35,000ล้านเพราะฉะนั้นผมว่าสสแถวแถวเขตหลักสีน,นี่ชัดปากนะครับปิดปากหน่อยแผ่นดินจะสูงขึ้นครับขอบคุณครับ